ซอมบี้มีรากฐานทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ที่สามารถสืบค้นได้จากแหล่งข้อมูลจริง ไม่ใช่เพียงจากนิยายหรือหนังสยองขวัญ โดยคำว่าซอมบี้มีต้นกำเนิดจากแอฟริกา และถูกพัฒนาต่อในแถบแคริบเบียน โดยเฉพาะในเฮติ รายละเอียดตามข้อมูลจริงมีดังนี้ ต้นกำเนิดทางวัฒนธรรมของซอมบี้ แอฟริกาตะวันตก คำว่าซอมบี้นะคะ มีรากศัพท์มาจากภาษาแอฟริกันตะวันตก เช่นคำในภาษาคองโก นาซัมบี ซึ่งหมายถึงเทพเจ้าหรือวิญญาณของผู้ตาย ความเชื่อในแอฟริกาเกี่ยวกับวิญญาณ และการควบคุมจิตวิญญาณ ได้แพร่กระจายมาสู่ทวีปอเมริกา ผ่านระบบการค้าทาส ศาสนาวูดูในเฮติ ซอมบี้ในวัฒนธรรมเฮติ มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาวูดู ซึ่งเป็นศาสนาที่ผสมผสานความเชื่อของชาวแอฟริกันกับศาสนาคริสต์ ตามความเชื่อของวูดู มีโบกอหรือหมอผี ที่สามารถใช้เวทมนต์ปลุกคนตายให้ฟื้นขึ้นมา ในสภาพเหมือนมีชีวิต เพื่อใช้เป็นทาสโดยไม่มีเจตจำนงของตนเอง ซอมบี้ในบริบทนี้จึงไม่ใช่สัตว์ประหลาดกินคน แต่เป็นคนที่ตายไปแล้วและถูกปลุกขึ้นมาโดยไร้จิตใจ หลักฐานจากรายงานจริง กรณีศึกษาโดยนักมานุษยวิทยา ในปี 1980 ดรเวด เดวิส นักชาติพันธุ์วิทยาจากฮาร์วาร์ด ได้ศึกษาและเผยแพร่หนังสือ The Serpent and the Rainbow 1985 เขาอ้างว่าซอมบี้ในเฮติเกิดจากการใช้สารพิษ เช่นพิษของปลาปักกระเป้า ซึ่งทำให้ร่างกายคล้ายตาย และเมื่อฟื้นขึ้นมาก็มีอาการสมองเสียหรือไร้สติ รายงานนี้เป็นหนึ่งในความพยายามทางวิทยาศาสตร์ ในการอธิบายปรากฏการณ์ซอมบี้จากวูดู กรณีของเคลวิอุส นาซิส หนึ่งในกรณีซอมบี้ที่มีชื่อเสียง คือเคลวิอุส นาซิส ชาวเฮติที่เชื่อกันว่าเสียชีวิตในปี 1962 และถูกฝังไปแล้ว แต่เขากลับปรากฏตัวอีกครั้งในปี 1980 โดยอ้างว่าถูกโบกอใช้ยาให้ดูเหมือนตาย และถูกใช้แรงงานในไร่เป็นเวลาหลายปี กรณีนี้ได้รับความสนใจจากสื่อและนักวิชาการจำนวนมาก สรุปประวัติซอมบี้จากข้อมูลจริง ซอมบี้มีรากฐานจากวัฒนธรรมแอฟริกันและศาสนาวูดูในเฮติ เดิมไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกินคนหรือการแพร่ระบาดแบบสมัยใหม่ แต่เป็นแนวคิดเกี่ยวกับการควบคุมร่างของผู้ตาย มีความพยายามในการอธิบายซอมบี้ด้วยวิทยาศาสตร์ เช่นพิษจากธรรมชาติที่ทำให้เหมือนตาย แนวคิดซอมบี้แบบไวรัส หรือซอมบี้กินคนที่นิยมในภาพยนตร์ เป็นการแต่งเติมภายหลังจากวัฒนธรรมป๊อปของตะวันตกค่ะ